Vegan เจ มังสวิรัติ รากฐานจิตวิญญาณ ถาม มดสงสัยขอถาม คนที่ปฏิบัติฝึกสมาธิ จิตยังทานเนื้อสัตว์อยู่ เขาเบาและกลับสู่ภายในได้ยังไงคะ พอมดละเนื้อสัตว์ง่ายมากค่ะ มันไม่เหนื่อย ไม่ต้องมีคำถาม ต้องพยายามทำเลย อยู่เฉยๆก็กลับสู่จิตภายในได้เอง ราวกับว่ากลับได้แล้ว กลับได้อยู่แล้ว ตอบ ต้องเข้าใจก่อนว่า ผู้มีฤทธิ์เดชหูตาทิพย์ แต่ยังมีทุกข์อยู่ก็มากมาย นั้นแสดงว่าเขาใช้ฤทธิ์แห่งมิติสี่ ไม่ได้ยกระดับจิตถึงมิติห้า มิติหก แห่งปัญญาเมตตากล้าหาญ การยกระดับจิตสู่มิติห้าคือ เขาคนนั้นจะสุขทุกสถานการณ์ จิตพ้นทุกข์ไร้จิตทวิตแห่งคู่ คือไม่มีการตัดสินเปรียบเทียบถูกผิดในใจตน ผู้ที่เข้าใจจิตหนึ่งจะเคารพสรรพสิ่งเสมอตนเอง แจ้งจิตจริงๆ ฉันคือเธอ เธอคือฉัน และฉันก็คือสรรพสัตว์ จึงไม่อาจกินเบียดเบียนตัวเองได้อีกต่อไป เมื่อยกระดับจิตได้จริงๆแล้ว จิตภายในจาก Higher Self ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเราก็บรรลุแล้วจะดลใจ ให้ละคายการติดยึดรสชาติของเนื้อสัตว์ลงไปเอง เพราะเนื้อสัตว์ที่มีเลือดเนื้อมีอารมณ์ พลังงานลบเก่าที่ตกค้างที่โดนถูกฆ่าทำลาย นั้นเขาเป็นพลังงานลบ เขาเป็นของหนัก ของหยาบที่ไม่ตรงกับคลื่นจิตที่ต้องการ ความเบาละเอียด เมื่อเรายกระดับจิตให้เบาละเอียดขึ้นแล้ว ทั้งกาย การกิน อารมณ์ ผู้คน เหตุการณ์ สถานที่ สิ่งภายนอกจะปรับให้เท่ากับจิตภายในของเราไปเองอย่างไม่ต้องฝืน ดั่งศีลเสมอกัน เมื่อยกระดับจิตได้จริงๆแล้ว จะไม่ต้องเข้าไปพยายามที่จะกินหรือฝืนกินใดๆอีกเลย เมื่อสุขที่จะทำเองก็ไร้อุปสรรค ข้ออ้างของเงื่อนไขทั้งปวง มันจะเลยตะกระเหตุผลความรู้ของสมองไปทั้งหมด ตัวจริง Higher Self เขาจะคุมตัวปลอมอย่างเผด็จสิ้น ได้เอง ย้ำ หูตาทิพย์มีฤทธิ์เดช นั้นเป็นเพียงของเก่าเขาเข้ามาช่วยเสริมผู้ที่ยังมีเศษพลังงานลบอยู่ เขาจะไม่สามารถคายจากรสชาติ ข้ออ้างเหตุผลที่ฟังดูน่าเชื่อถือ แห่งการกินไปได้จริงๆหรอก เหตุผลคิดของอัตตาตัวปลอมมิติสาม รู้สึก รัก ปัญญา เมตตา มิติสี่ ห้า หก และกล้าหาญที่จะเปลี่ยน แม้คนอื่นจะว่าเราแปลกแยกดูบ้าขนาดไหนก็ตาม เขากินกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่กินเนื้อสัตว์จะขาดสารอาหาร แล้วสุขภาพจะแย่ลงเอานะ วัว ควาย ช้าง กินแต่หญ้า แข็งแรงตัวใหญ่ ทำไมไม่ขาดสารอาหารล่ะ เพราะเขากินตรงกับเครื่องจักรภายในของเขาน่ะสิ แล้วทำไมคนยิ่งกินดีอยู่ดีป่วยเอาล่ะ เพราะเขากินของที่ผิดสำแดงกับกายเขาอยู่นั้นน่ะสิ น้ำมันดีราคาแพงขนาดไหนก็ตาม แต่ใช้ผิดกับเครื่องยนต์มันก็ผิดสำแดงอยู่วันยังค่ำ นั่นล่ะครับ คนที่เขาว่าเราบ้า เขาก็พอรู้ข้อมูลที่เขาเปิดเผยกันไปทั่ว จากนักพันศาสตร์ที่สรุปลงตรงกันแล้วว่า คนที่ละเป็นสัตว์กินพืช โดยแท้จากฟันกรามไว้เคี้ยวพืชผลไม้ น้ำย่อยคนเอาไว้สำหรับพืช ลำไส้ที่ยาวเป็นสิบเมตรคือเป็นของสัตว์ที่กินพืชอย่างชัดเจน จมูกชอบความหอม หวานของผักผลไม้ จมูกเราปฏิเสธเนื้อสดๆที่แสนคาว ที่เรากินเนื้อสัตว์อร่อยคือเครื่องปรุงรสและการปรุงแต่งเติมเครื่องเทศลงไป หากคนเป็นสัตว์กินเนื้อ เราต้องชอบกินเนื้อสดๆดิบๆ เฉกเช่นเสือสิงโตที่มีเขี้ยวที่ไว้สำหรับฉีกเนื้อและกลืนไม่มีการเคี้ยวเอื้องเหมือนสัตว์กินพืช ปร แต่ใช่ว่าคนกินมังสวิรัติเจทุกคนจะยกจิตได้แล้วนะ มีเหตุปัจจัยเช่น กินเจมังสวิรัติเพราะกามก็มี เพื่อมาเรียนรู้ชดใช้ที่หลายชาติฆ่าไว้เยอะ จึงต้องมากินให้จิตสมดุลก่อนในชาตินี้ จึงจะยกระดับจิตต่อไปได้ กินเจมังสวิรัติแบบใช้ความศรัทธา เชื่อความศรัทธานำปัญญา กินเจมังสวิรัติเพราะอยากบุญ กินเจมังสวิรัติเพราะห่วงสุขภาพกลัวโรคภัย กินเจ มังสวิรัติเพราะอยากพ้นภัยพิบัติ กินตามคนอื่นเพราะเขาชวนพากิน กินเจเพื่ออะไรมากมายนั้นไม่สำคัญ เท่าการมีรักไร้เงื่อนไข มหาเมตตามีองค์ปัญญารองรับ เพราะแจ้งจิตหนึ่ง อย่างเข้าใจแล้วว่า ฉันคือเธอ เธอคือฉัน ฉันไม่อาจกินทรมานหรือเบียดเบียนตัวเองได้อีกต่อไป นั่นล่ะคือการเข้าใจจิตแห่งความเคารพในก๊อดเสมอภาพร่วมกันนั่นเอง ผู้ที่ยกระดับจิตได้จริงๆ นั้นมีเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน กับกำลังเสริมอีก สามแสนห้าหมื่น คนทั่วโลก เพราะนั่นคือดวงจิตวิญญาณเก่าแก่จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จิตชาวเมมูเรียน เก่าแก่ที่เคยเกิดกายมา และรอคอยเวลามานานถึง ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ปีกันเลยทีเดียว เพื่อ ลองเพื่อมารอการ มาช่วยในการปกโปรดในการครั้งนี้ เพียงคนทั้งหมดที่กล่าวมานี้ยกระดับจิตได้จะช่วยนำพาทั้ง แปดพัน ล้านคนและ สามสิบเอ็ด ภพสู่ยุคใหม่ยุคพระศรีอาน พระแม่ ศรีอาน ยุคแห่ง ทองแห่งยูโทเปียนได้เลย ปร ความจริงโลกเราจะต้องถูกล้างไปตั้งแต่คริสตศักราช สองพันสิบสอง ตามปฏิทินของชาวมายัน เพราะปกติโลกเราจะร้างทุกหนึ่งกัปคือ หนึ่งแสน ปี หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ปีเท่ากับหนึ่งกัป แต่ครั้งนี้ ได้มีผู้บรรลุธรรม สี่สิบเก้า คนก่อนปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ที่มาจากทุกองค์กรศาสนา พลังแห่งการบรรลุนี้สั่นสะเทือนทั่วจักรวาล เปลี่ยนชะตากรรมแห่งการที่จะต้องร้างโลกเป็น เข้าสู่ยุคทองแบบไม่ต้องล้างเหมือนเมื่อกับที่ผ่านมา และครั้งนี้จักรวาลยังงง ยังงงงวย ตื่นตะลึงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งมหาจักรวาล เพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาก่อนนั่นเอง ขอบคุณข้อความจากนพอาสวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ